ค่ะน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้ำมนต์ค่ะ ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะที่มาตามน้ำมนต์เนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ น้ำมนต์ว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันละจักเทื่อน้ำมนต์
ฝันสองเที่ยค่ะ
ฝันสองเทื่อแล้วเนาะ เอาฝันเทื่อแรกฝันแนวไหนนอ
ฝันเทื่อแรกฝันว่าแม่แล้ว ฝันว่าผีแม่แล้วบอกว่าอันนางมีของดีอยู่ข้างเฮือนเพิ่นย่างอ้อมเฮือนอยู่บ้านไปเห็นหมออยู่หน้าบ้าน เขียนเลขไว้แดงจึ่งคืงอยู่
โอ้
ไปเห็นหมอหมอนะคือหมอผีหมอไหหมอดินปั่นเครื่องปั่นดินเผาอะล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ไปเปิดเมืองแม่เห็นนะเด้อว่าซั่นเห็นแล้วก็เลยเปิดเมืองไห เปิดเมืองไหนะให้เขียนเลขไว้อัน404โตแดงจึ่งคืง
ตัวแดงคืงเลย 404 เขียนไว้ใส
แม่น แม่น เขียนไว้ปากหมอ
ปากหมอเลย
ผ้า ปากหมอไม่มีผ้าขาวห่อ
อืม
เขียนไว้ 404บัดนี้พ่ออันเห็นแล้วเอิ้นบอกเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นว่าเห็นหมอแล้วเอิ้นบอกแม่เด้อก็เอิ้นหาเพิ่นบัดเพิ่นว่าแม่สิเมื่อเด้อเด้อเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นยกมือขึ้นจังซี่ ก็สิ 405แล้วบัดนี้แม่น
ยกมือขึ้นจังซี่ เพิ่นเป็นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่ม
แม่เจ้าของแม่ที่ตายไปแล้วเนี่ยแม่ผิดเนี่ย
อืมเพิ่นยกมือขึ้นจังซี่เลยห้านิ้วแม่นบ่
ที่เพิ่นตายไปแล้ว แม่ 5 นิ้ว
อืม
แม่ไปกันเด้อเพิ่นว่า
อืม
ไปเลยบัดนี้
ไปเลย
แม่น
น้ำมนต์สิให้ตัวใดเลข
เพิ่นแต่เพิ่นเขียนให้นั่นน่ะ404
404
ก็สิเอา405แล้วเพราะว่าเพิ่นยกมือขึ้น5 นิ้ว
เอา405
404 405 นี่ละ
ก็อย่าลืมติด905ไว้นำเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ
แม่น แม่นแม่น
เสียชีวิตไปแล้วก็เป็นศูนย์เนาะค่ะยกมือขึ้น5 นิ้วเนาะค่ะ
แม่น
เลขเห็นในไหนี่ในไหในปากหมอเนาะปากหมอปากไหนี่ก็คือ404 เลขน้ำมนต์จับไหเนาะค่ะ
แม่น
ตีเพิ่มเติมก็คือ405เนาะ
แม่น
แล้วก็เพิ่มเติมมาอีกคุ้มหนึ่งก็คือ905เนาะค่ะ เป็นแนวทางของน้ำมนต์ในฝันแรกเนาะค่ะแล้วมาฝันบัดนี้เทื่อที่สองนี่ฝันมือไร
แม่นแม่น ฝันมื้อคืนวาน
ฝันเมื่อคืนวานเนาะค่ะ มาตามน้ำมนต์มือนี้วันที่11ค่ะท่านผู้ชม ฝันแนวไรน้ำมนต์
ฝันว่าพ่อเพิ่นแบกปืนกับปู่พ่อกับปู่แบกปืนแบกปืนคนละอันถามว่าพ่อสิไปไสสิไปยิงนกเพิ่นว่า สิไปยิงนกห่วยสิไปยิงมันให้หยังล่ะนก เอ้ากูสิไปยิงนกเพิ่นว่าเพิ่นก็แบกปืนสองเฒ่าเพิ่นก็แบกปืนย่างไป พ่อนั่น แต่เจ้าของนั่นตีใส่พ่อนั่นน้ำหก
อืม
ปืนนั่นแปด
อืม
ปูนั่นเก้า
อืม
6898
6898
แม่น
ถ้าให้ตีจากฝัน
แม่น
ปืนนี่เป็นปืนสั้นหรือปืนยาว
ปืนยาว
เป็นปืนยาว เป็นปืนแก๊ปเฮานี่บ่
แม่นแม่น
แบกคนละกระบอก
ปืนแก๊ป แบกคนละกระบอก
ปานได้ยิงนกบ่ในความฝันนี่
ว่าสิยิงแต่บ่ได้ยิง
แต่บ่ได้ยิง
แม่นบ่ได้ยิง
แบกซื่อๆ
แบกเพิ่นแบกย่างซื้อทานแต่ว่าสิไปไสล่ะสิไปยิงนกเพิ่นว่า
ฝันเห็นซ้ำนี่
ฝันเห็นซ้ำนี่ฝันบ่ยาวฝันดอกนี่ฝันบ่ยาว
ค่ะ โอ้ สิตีให้
86กับ98
86กับ98เลข 2คุ้ม2ตัว
แม่น แม่น
ซ้ำนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ค่ะนอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตีเอาเนาะน้ำมนต์ตีเพิ่มเติมเอาค่ะก็เหลืออีกบ่กี่มื้อเนาะเลขก็ออกแล้วเนาะมื้อนี้มาตามวันที่11ค่ะถ้าน้ำมนต์ฝันอีกเนาะค่ะก็สิมาตามให้อีกโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเพราะว่าน้ำมนต์นี่มักมาโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ จ้ะ จ้ะ
แต่ถ้าบ่ฝันก็คือคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะน้ำมนต์
แม่นจ้ะ
งวดว่างหันค่ะท่านผู้ชมน้ำมนต์เลขเข้าได้น้ำมนต์เพราะว่าเลขรถ
เขาตัวใด อ๋อแม่นแม่
3 โตเลยค่ะท่านผู้ชมเข้าทั้ง 3โตเลยเนาะค่ะ
สามตัวตรงๆเลย จ้ะ
เลขรถน้ำมนต์นี่4918เนาะค่ะ
18แม่นจ้ะ
แต่ว่าเลขออก
49
894เนาะค่ะมันกลับกันอยู่ในหันเนาะค่ะ
894 จ้ะ มันกลับกัน
ค่ะถือว่าเลขเข่าค่ะท่านผู้ชมทางงวดนี้มาอีกก็คือสิดีเนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่นจ้ะ
ขอให้มาอีกเนาะค่ะ
จ้ะ
ก็คือคักๆเลยก็คือเพิ่นเห็นเลข
อยู่หม้อ
อยู่ ปากหมอเนาะ
แม่นจ้ะ 404
อยู่ปากหมอ 404ค่ะ
จ้ะ
น้ำมนต์นี่มักเอาแน่อยู่ได้ฝันแม่นอยู่ได้ค่ะท่านผู้ชมฝันแม่นจับให้ถืกเนาะค่ะเป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้ำมนต์อีกครั้งหนึ่งในงวดนี้เนาะค่ะ
แม่น จ้ะ
น้ำมนต์มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่จ้า
มีซ้ำนี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณน้ำมนต์หลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้ำมนต์ค่ะในงวดวันที่16มีนาคม2568นี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของน้ำมนต์เนาะค่ะมาตามเพิ่นสดๆฮ้อนๆค่ะน้ำมนต์นี่เพิ่นฝันอยู่2เทื่อเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชมฝันแต่ต่อวิกต่องวดนี่เพิ่นฝันเห็นผียาเพิ่นเนาะค่ะผียาที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะมาเพิ่นว่ามาล่ะมาบอกให้น้ำมนต์นี่ย่างอ้อมเฮือนเพิ่นว่าย่างเบิ่งหาของดีล้อมเฮือนมึงดูเพิ่นว่าค่ะน้ำมนต์ก็เลยย่างเพิ่นว่าย่างไปแล้วไปเห็นหม้อเพิ่นว่าเป็นหม้อดินเป็นหม้อดินสมัยโบราณเพิ่นว่าค่ะใส่ผ้าขาวนี่ปิดปากหม้อไว้เพิ่นว่าน้ำมนต์ก็เลยแนมเบิงเพิ่นว่าแนมเบิงแล้วเห็นเลขอยู่เทิงผ้าเพิ่นว่าเขาเขียนเลขไว้อยู่เทิงผ้าเนาะค่ะอยู่ปากหม้อเพิ่นว่าค่ะ3โต404โตแดงจึงคืงเลยเพิ่นว่าค่ะเห็นชัดเจนเลยเพิ่นว่าค่ะ404เพิ่นว่าวงกลมให้เน้นเนาะค่ะหลังจากนั้นผียาก็เลยยกมือขึ้น5นิ้วเพิ่นว่ากูสิเมื่อก่อนเด้อเพิ่นว่าค่ะยกมือขึ้น5นิ้วแล้วก็หายไปเลยเพิ่นว่าน้ำมนต์ก็เลยตีเลขจากฝันให้เนาะค่ะ405เพิ่นว่า40นี่เอามาจากเลขเห็นอยู่เทิงหม้อดินเนาะค่ะตัดมา2โตเพิ่นว่าส่วน5นี่เป็นเลขที่ผียายกมือขึ้นเพิ่นว่าเพิ่นจับมาใส่กันเป็น405เพิ่นว่าค่ะแล้วก็อีกคุ้มนึงเนาะค่ะเลขตีจากฝันเนาะค่ะ905เนาะค่ะ9ตีมาจากผียาเนาะค่ะผียานี่อายุ60ปีเป็นผู้เฒ่าแล้วเพิ่นว่าจับเก่าใส่เนาะค่ะ0นี่ตีมาจากเป็นผีเพิ่นว่าผีตีเป็น0เพิ่นว่า5ตีมาจากยกมือขึ้น5นิ้วเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็น905เนาะค่ะเลขตีจากฝัน3โตค่ะแล้วก็มาฝันอีกเพิ่นว่าฝันได้ มื้อหนึ่งแล้วเนาะที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพราะว่ามาตามเพิ่นมื้อนี้ก็ผ่านมาได้มื้อหนึ่งแล้วคืนหนึ่งแล้วเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นผีพ่อกับผีปู่เนาะค่ะ ผีพ่อกับผีปู่นี่ แบกปืนมาเพิ่นว่าค่ะ ปืนคนละกระบอกเพิ่นว่า แต่บ่ได้ยิงเนาะค่ะ แบกมาเนาะค่ะ น้ำมนต์ก็เลยถามว่าเจ้าสิไปไสเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นสิไปหายิงนก เพิ่นว่าค่ะ แต่หันบ่ทันได้ยิงเพิ่นว่า ฝันซ้ำนี่เนาะค่ะ กับหูเมือน้ำมนต์ให้แนวทางมาก็คือ 86 เนาะค่ะ 8 ตีมาจากปืนเพิ่นว่า 6 นี่ตีมาจากนามของผู้ชายเพิ่นว่าค่ะ ผู้ชายจังได๋ก็เป็น 6 เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ 98 เพิ่นว่า 9 นี่กลับหัวเอาเพิ่นว่าค่ะ 6 นี่อาจสิกลับหัวเป็น 9 เพิ่นว่า หรือว่าตีจากผู้เฒ่านำก็ได้เพิ่นว่าตีเป็น 9 เนาะค่ะ 8 ตีมาจากปืนเพิ่นว่า 86 กับ 98 เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ แล้วก็ 60 เนาะค่ะ เป็นอายุของผีแม่ย่าเพิ่นตอนเพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะ เสียชีวิตตอนอายุ 60 ปีเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นให้แนวทางมาก็มี 3 โตกับ 2 โตเนาะค่ะก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้ำมนต์สุขุสุคนค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ